โอเคครับเดี๋ยววันนี้นะฮะ ไม่รู้ทำอะไรดี มาทำ Don't Laugh Challenge กันดีกว่า
เพราะทุกหยดให้แต่สิ่งดีๆ
นี่นะครับ นี่ เดี๋ยวผมจะลองหาดูเอาอะไรดีวะ
สูงสูตรเวไลท์
เอาที่รูปหน้าปกมันนะฮะ
โปรตีนประโยชน์ดีๆสำหรับคนรักตัวเอง
เอานี่ดีกว่า
เฟอร์นิเจอร์และของแต่งบ้านจากโรงงานนับร้อย
ฮะ ขำไม่ขำดูฟังเสียงเอานะ ผมจะใส่หูฟัง เดี๋ยวผมจะเปิด เต็มจอ
ที่ศูนย์การ
ของทางเบสไวเขานะฮะ ไม่รู้จะรู้ลิขสิทธิ์หรือเปล่ามาดู อะไรวะ
สนับสนุนโดย
อะไรวะ
บุฟเฟ่
เฮ้ย
สวัสดีครับได้เวลาข่าวนอกตู้ครับตู้ข่าวแรกมาจาก
เม่นขำเลยครับ เม่นขำเลยครับ
17 18 19
เหม็นขำเลย
ครับจังหวัดอำนาจเจริญนั้นเปิดสอบครูผู้ช่วยครับรับทั้งหมด 68อัตราครับ
อะไรวะ อะไรวะ
ปรากฏว่ามีผู้มาสมัครกว่า 3,000 คนครับโรงแรมอำนาจเจริญเอาไม่อยู่ครับจำนวนห้องรับไม่ไหว
ไม่มีเหยียบซ้ำด้วย
สอบก็เต็มห้องพักก็เต็ม สุดท้ายท่านผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอำนาจเจริญครับ
อ๋อ
ครับก็เลยต้อง
อะไรคืออะไรวะ
ใกล้ๆสนามสอบ เป็นที่พักกันพักฟรีครับ เมื่อผอ.เขตขอมาบรรดาผอ.
อันนี้ออกแนวโง่นะฮะ
จัดให้ครับคุณประยูร
สลิงช็อต
ครับนี่ครับมาดูแลอย่างใกล้ชิดท่านผอ.โรงเรียนครับ
ไปแล้วครับ
ทดสอบนอนให้ดูด้วยว่านอนสบายจริงๆ
มา
โอ้โหการแข่งขันเข้มข้นจริงๆครับรับแค่68อัตราสมัครกันเกือบครึ่งหมื่นครับ
อะไรวะ
ได้แต่ภาวนาว่าผู้ควบคุมสอบคณะกรรมการจัดการสอบอย่าให้มีเด็กเส้นเด็กปากเป็นอันขาด
ดูหน้าครับ
ไม่ยุติธรรมกับทุกคนครับ
ดูไปแล้วเด้ ไม่เชื่ออะไรวะ
ไปที่อำเภอเชียงคานจังหวัดเลยครับ อำเภอเชียงคานได้โรงพักใหม่แล้วครับนี่ครับบรรยากาศการเปิดโรงพักใหม่ของเชียงคาน ท่านผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 4 ครับพลตำรวจโทบุญเลิศใจประดิษฐ์เป็นประธาน
กลัวสเปรย์อะ สเปรย์วันเกิดอะ
โปรดสังเกตนะครับตำรวจที่นี่ครับแต่งตัวตำรวจย้อนยุคเมื่อ100 ปีที่แล้วครับ ถามว่าทำไมต้องแต่งตัวแบบนี้
อันนี้คอมผม
บอกว่าแต่งตัวให้รับกับเมืองเชียงคาน
ครับ เป็นน้ำมัน
เพราะเชียงคานนั้นเป็นเมืองเก่าแก่อายุเกิน100
อาหารเช้ามาแล้ว
ปีครับ บ้านไม้อาคารไม้หลายแห่งที่เชียงคานนั้นที่อื่นหายากมากครับ
กะหรี่ฮะ ตามนั้น
ด้วยเหตุนี้เองครับ
เหม็นขำเลย
นักท่องเที่ยวทั้งไทยและเทศจึงไปเที่ยวเชียงคานกันเยอะ ตำรวจย้อนยุคที่เชียงคานที่เห็นแต่งตัวอยู่เนี่ยครับจะทำหน้าที่เป็นตำรวจสายตรวจตรวจเฉพาะวันศุกร์เสาร์อาทิตย์และวันหยุดนักขัตฤกษ์เท่านั้นครับ และเพื่อให้การตรวจฉับไวทันใจครับ
มันกินซีนามอนนะฮะ
ก็เลยมีเซฟเวย์อย่างที่เห็นเนี่ยครับโดยรับบริจาคมาจากภาคเอกชน
ปัก
และเมื่อได้เวลาอันเป็นบรมฤกษ์ครับท่านผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 4ก็ทำพิธีเปิด แพรคลุมป้ายเปิดออกมาแล้วครับลูกโป่งปล่อยขึ้นไปปรากฏว่า
อะไรวะ
ลูกโป่งไม่ขึ้นครับ จะบอกว่าอัดลมมานานแล้วอัดแก๊สมานานแล้วก็ไม่ใช่
เสียงมันกระเทยไทยฮะ เอา
สุดท้ายค้นหาคำตอบพบครับ
อะ ไปแล้วฮะ
คานพลาสติกหนักเกินไปครับ
มันทำอะไรก็ไม่รู้
เอาคานพลาสติกออก ลอยขึ้นฟ้าแล้วครับ
<laughs> มันจะโดนพัดลมปั่นฮะ
นักรู้สุดท้ายไปที่อำเภอบางคนทีจังหวัดสมุทรสงครามครับ
เดี๋ยวผมจะปรับความชัดให้นะฮะ
นี่เป็นบรรยากาศตักบาตรขนมครกที่วัดแก่นจันทร์เจริญครับ
แป๊บหนึ่งนะครับขอปิดโฆษณา
1 ปีมี 1ครั้ง วันขึ้น8ค่ำเดือน10เขาบอกว่าที่นี่มีมะพร้าวที่คุณภาพดีเหลือเกินครับใช้ทำขนมครกอร่อยมาก
ที่อะไรฮะ ที่อะไรฮะ
โม่แป้งกันสดๆอย่างที่เห็นครับทำแบบขนมครกโบราณ
เดี๋ยวเราปรับความชัดนิดนึง
มะพร้าวก็ขูดกันจะๆเห็นๆไปเลย
ชัดขึ้นนะฮะ
หลังจากคั้นกะทิผสมแป้งเรียบร้อยแล้วคราวนี้ครับก็หยอดขนมครก
มาล็อกนะ คลิปนี้ก็จะประมาณ8 นาทีเห็นจะได้
เขาบอกว่าขนมครกที่นี่อร่อยและหอมเพราะว่าใช้ไฟจากถ่านครับไม่ได้ใช้จากแก๊สความร้อนจากถ่านทำให้ได้กลิ่นหอมจากควันไม้ และทุกปีที่มีการตักบาตรขนมครกจะต้องมีการแข่งขันรับประทานขนมครกปีนี้รับประทานแบบวิบากครับแข่งขันประเภทคู่ครับเนี่ยครับคาบช้อนไปตักขนมครกแล้วก็ป้อนเพื่อนให้หมดกระทงครับหมดแล้วดื่มน้ำส้ม1ขวดตบท้ายด้วยเป่าลูกโป่ง นี่แข่งมาครึ่งทางแล้วครับ
อ่างล้างหน้าไปแล้วครับ
3 คู่เนี่ยครับท่านผู้ชมชมแล้วก็ทายว่า
สเวนนันบอม
คู่ไหนจะเป็นผู้ชนะครับ คู่ซ้ายสุดดูดน้ำส้มหมดแล้วครับเป่าลูกโป่งก่อน
น้ำมันนะฮะน้ำมันพืช
คู่ขวาตามมาครับ คู่กลางท่าทางจะโบยเพื่อนแล้วครับดูดยังไม่หมดเลยครับ
ยิงแม่งเลย
เอาละครับเสร็จแล้วเป่าลูกโป่ง
ตุ้ง
แต่ปรากฏว่าตัวจิ๋วคู่กลางครับลูกโป่งแตกก่อนคู่อื่นครับเป็นแชมเปี้ยน อีก2คู่ยังสู้กันอยู่ คู่กลางกำลังลุยเลยครับ
ออยนะฮะอ๋อน้ำมันพืชอีกแล้วพืช
ดูดน้ำส้มหมดกลับมาดูดให้หมดครับ อีก2คู่ยังเป่าไม่แตก
รูดเสาในรถเมล์ครับเอ้ยรูดเสาในรถไฟฟ้าฮะ
สุดท้ายคู่ซ้ายแตกคู่ขวาตกใจเสียงลูกโป่งแตกปล่อยลูกโป่งหลุดมือลมออกหมดเลยครับ
จะ
แข่งขันเป่าลูกโป่งด้วยขวัญอ่อนไม่ได้ครับพบกับอาจารย์ลุงข่าวของดู
เห็นขำเลย โอ้ย
หมอนทองแท้ต้องสุกคาต้น
เมื่อทุเรียนที่คัดอย่างดีที่สุดอยู่ในมือผู้เชี่ยวชาญ ทุเรียนหมอนทองซันเดย์ อร่อย ไอศครีมทุเรียนที่ดีที่สุดของสเวนเซ่นส์
อะไรวะ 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 cinnamon อีกแล้วอุ้ยอุ้ยกิน cinnamon นะ กิน cinnamon
ให้ชีวิตดีขึ้น ด้วย True Move H 4G Plus คลื่นมากสุดครอบคลุมทั่วไทย True Move H เครือข่ายที่หนึ่งในใจคุณ
เดี๋ยวผมนะฮะจะมาพากย์มวยปล้ำกันดีกว่านะฮะ ผมจะมาพากย์มวยปล้ำกัน
ทุกสิ่งเกิน
ผมจะมาพากย์มวยปล้ำกันดีกว่า ของ WWE
เพื่อทุกคน
อ้าว AJ Styles ฮะ ได้แชมป์ WWE ในศึก Backlash นะฮะ ได้แชมป์จาก Dean Ambrose อดีตแชมป์ WWE นะฮะในศึก Backlash อ่ะ นี่เอาอันนี้ดีกว่า
ไม่เหมาะกับจุดซ่อน
มาครับ
เป็นกดอ่อน
อันนี้ของอันนี้ Heath Slater กับ Rhino อ่ะ เรามาดูแล้ว แต่เราจะดูของ AJ Styles เจอกับ Dean Ambrose นะ
Mazda Feel Like No Other 10-18 กันยายนนี้สัมผัสความรู้สึกที่แตก
ตัวหนังสือกลับด้านฮะ
Samsung Galaxy Note
ไม่ดูฮะ ตัวหนังสือกลับด้านครับ
และข้อเสนอทุกรุ่น
ตัวหนังสือกลับด้านนะ
นี้ที่โชว์รูม Mazda
WWE ครับ
Galaxy A9 Pro
อ่ะ
5,000 มิลลิแอมป์
Royal Rumble แล้วกันฮะ
ถึงเที่ยงถึงบ่าย
นี่
ถึงเย็น
ผมหวังจะพากย์มานานแล้วนะฮะ มวยปล้ำนี่
ก็ยังเหลือใหม่ Galaxy A9 Pro แบบอึ
แน็กดีมันคืออะไร
ครับ ในศึก Royal Rumble นะครับ ผมจะบอกก่อน ในศึก Royal Rumble นะครับ กติกาก็คือ นักมวยปล้ำ30 คนจะขึ้นมาในเวที
วันจันทร์
นะครับ นักมวยปล้ำคนแรกจะคือนักมวยปล้ำสองคนจะขึ้นมาก่อน แล้วก็ทุกๆ 90 วินาทีเนี่ย จะมีนักมวยปล้ำคนใหม่ขึ้นมานะฮะ
สองซองตอนเย็นๆใช่เลย
ก็
บิวตี้อร่อยง่าย
และใครนักมวยปล้ำคนไหนอะฮะที่ถูกเหวี่ยงออกจากเชือกจากเส้นสามเนี่ย ก็จะตกรอบ และผู้ที่อยู่รอดเป็นคนสุดท้ายในเวทีเนี่ยอยู่บนเวทีอะฮะ
ฉลองบูส
ก็จะได้แชมป์ WWE World Heavyweight Champion อันนี้ของปี 2016 นะฮะ
ผมมั่นใจว่า
อ่ะ มาดูกันเลยเถอะขออนุญาตข้าม คนที่ขึ้นมาคนแรกครับโรแมนเรนจ์นะฮะโรแมนเรนจ์นะฮะอดีตสมาชิก The Shield ฮะ เป็นหัวหน้าของ The Shield ข้อมูลผิดพลาดยังไง ขออภัยด้วย ติดลิขสิทธิ์แน่นอน
ใหม่แป้งเด็กแพ้กลิ่นซากุระสูตรไฮโป
คนที่สองที่จะขึ้นมาบนเวทีนะฮะ
พร้อมกลิ่น
จะเป็นใครครับ ผมก็ลุ้นดู
ใหม่
อเล็กซานเดอร์ลูเซฟฮะ คนนี้มาจากบัลแกเรีย เคยมาอยู่เมืองไทยด้วยนะฮะ มาฝึกมวยไทย มากับลาน่า เหมือนมาจากรัสเซีย แต่เป็นคนมาแต่มาจากบัลแกเรียนะฮะ อเล็กซานเดอร์รูเซฟนะฮะ
ใช้ชีวิตได้มากกว่าด้วย4 เทคโนโลยีเครือข่ายความเร็วจริง
นี่ฮะ ตัวใหญ่บึกบึนน่ากลัว
AIS
บึกบึนเจอบึกบึนนะ
แรงที่สุดครอบคลุมมากที่สุด
มาก่อนเลยฮะ รูเซฟต่อยครับต่อยต่อยคนละหมัดครับ เล่นอู้ คนละหมัดครับแลกหมัดกันเลยฮะแลกหมัดฮะอ้าวโรแมนเลนได้ครับ หักไป
สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารคาเกทูไนท์ตราโดนัท
reverse ได้ จะหนุนเหรอเตะเข้าไปฮะ แล้วก็อู้จะ clothesline ตกไหมไม่ได้ตกนะครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม
ศอกทัน
ข่าวแรกวันนี้ลูกแก้วขอเรียกรวมตัวแฟนคลับพระเอกหล่อ
แล้วก็จับทำอะไรครับ จะทำอะไรฮะ
หนุ่มโดมปกรณ์ลำ
จะทำอะไรโอ้
ที่ล่าสุดหนุ่มโดมเพิ่งผ่านฉากแอคชั่นสุดเท่จากหนุ่มตี๋หล่อเปาวริศในละครบวกรักซาตานดูแล้วเชียร์ไม่ถูกหล่อลั่นแข่งกันจอแทบแตก
ยกขึ้นได้นี่ก็เจ๋งแล้วนะฮะ dropkick ฮะ dropkick จะเหวี่ยงนะฮะ เหวี่ยงอย่างนี้ไม่มีโอกาสได้นะฮะ
หล่อเท่บาดใจทุกอณูจริงๆค่ะสำหรับพระเอกลูกอินเตอร์โดมปกรณ์ลำที่ไม่ใช่แค่ครองใจแฟนๆแต่ยังครองใจชาวบ้านในละครบ่วงรักซาตานอีกด้วย
ไม่ตกนะฮะผมว่าไม่ตก เหวี่ยงอย่างนี้โอกาสน้อยครับเกาะขาเกาะขา เกาะขาเอาศอก
เมื่อมีคนอ้างชื่อเหมราชเข้ามาไล่ที่ชาวบ้าน
จามศอก จามศอก headbutt
เหมราชตัวจริงเห็นเหตุการณ์ก็ต้องออกมาฮีโร่ลุยไม่ยั้งต่อสู้กับพวกนักเลงเพื่อปกป้องชาวบ้านแบบสุดใจแถมยังมีกวินหรือหนุ่มเป่าเสริมทัพอีกด้วยงานนี้หนุ่มโดมบอกแค่น้ำจิ้มเพราะเป็นคนชอบความขายของอยู่แล้วซ้อมแป๊บเดียวก็เอาอยู่
headbutt headbutt อีกโอ้ หัวแตกตายพอดี แล้วก็ headbutt โอ้ยสงสารโรแมนจังเลยเอาตก โรแมนตกรอบฮะ กรรมการว่าไง
แต่ที่เป็นอุปสรรคก็คงจะเป็นกางเกงที่พี่โดมเลือก
อ๋อเขายังไม่นับฮะ
เวลาออกท่าทางเตะฟาดขาดูแล้วหวานทุกครั้งเลยล่ะค่ะ
เขายังไม่เริ่มนับจนกว่าคนที่สามจะเข้ามา
เหมือนกับมีคนแอบมาสวมรอยนะครับตัวเหมราชนะครับว่าจะมาไล่ที่ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยไม่ได้เป็นฝีมือของเราคือเป็นฝีมือของคนที่ต้องการจะมาแบบ
ทีบฮะโอ้โห จะใส่แล้วฮะอะไรฮะ spear
เราแบบเนี้ยแล้วส่งคนมายุมาแกล้งชาวบ้านมาขับไล่ที่เขาอย่างเงี้ยพอเราเข้าไปเกิดเหตุเนี่ยก็เห็นพอดี
เรียบร้อยฮะโดนไปแล้ว spear ตัวแทบขาดฮะ แล้วก็ ตกรอบฮะ รูเซฟ
เราก็เลยเข้าไปช่วยก็เลยก็มีบู๊กันนิดหน่อยเก้าอี้หักเลย
ตกรอบไปแล้ว โรแมนบอกกูนั่นแหละจะเป็นแชมป์กูนั่นแหละจะเป็นแชมป์
ตัว เรื่องเนี่ยเราไม่ได้เป็นคน
ตอนนี้เป็นแชมป์อยู่นะฮะจะได้สมัยที่สองหรือไม่ก็มาลุ้นกันดีกว่า
เราต้องไปตีเขาก่อน ระวังนี่คือของตัว พี่สตาร์ทไม่เจ็บอะครับเรื่องนี้นะครับก็ครบรสจริงๆนะครับมีทั้ง
ผมขออนุญาตถ่ายหน่อยๆแล้วกัน จะได้เห็นกัน
โรแมนติกนะครับมีทั้งดราม่านะครับแล้วมีทั้งแอคชั่นด้วยนะครับก็อยากให้ทุกคนติดตามนะครับ
ใครมาครับ โอ้ ใครฮะเพลงแบบนี้มีอยู่คนเดียวฮะ
เร็วๆนี้ครับ
AJ Styles
ซาตานครับ
มาจากญี่ปุ่นนะฮะ ครั้งแรกนะฮะครั้งแรกขอ
แซ่บคอมมูนิตี้อีก ค่ะกับรายการเรียลิตี้ที่
งการเข้ามาใน Royal Rumble AJ Styles ฮะ
อย่าง Trace Thailand 3 ที่เปิดตัวไปแบบอลังการ
คนที่สาม
ยกรันเวย์ระดับโลกมาในงานนี้กันเลยทีเดียว ซึ่งได้รับเกียรติจากคุณสุรินทร์กฤตยาพงษ์พันธ์ผู้บริหารช่อง 3 ร่วมกล่าวเปิดงานในครั้งนี้ด้วยพร้อมกับเปิดตัวเหล่าผู้เข้าแข่งขันที่ผ่านการคัดเลือกในรูปแบบแฟชั่นโชว์สุดปัง
นี่ฮะ ฝีมือนี่ก็ใช้เล่นนะฮะ
ขอบอกเลยว่าแซ่บมากๆ งานนี้ใครเป็นสาวแท้สาวเทียมพูดเลยว่าดูกันแทบไม่ออกค่ะ
ดูฮะ
และที่ขาดไม่ได้อย่าง
โอ้ย
mentor ขาโหดประจำรายการ ที่งานนี้ทั้งพี่ลูกเกดพี่บีและพี่มาช่าบอกเลยว่า
เคยเจอกับชินซุกินากามูระด้วยนะฮะ
อ้าวบรรดาลูกสาวตัวแม่
ตอนนี้เป็นนักมวยปล้ำอยู่ที่ NXT
เก็บซีกันได้เลยค่ะออกอากาศวันแรกเสาร์ที่ 29 ตุลาคมนี้แล้วเวลา
ตอนนี้ได้แชมป์อยู่
5 โมง
ขอบอกก่อนนะครับอันนี้เป็นตอนต้นปีประมาณต้นปี
ทางช่อง 3 และช่อง 33 ค่ะ
เราในฐานะผู้ผลิตนะครับแล้วก็เชื่อว่าทั้ง
นะฮะผมขออนุญาตกอแล้ว
mentor เองด้วยก็ดี
เพราะว่าเดี๋ยวคลิปมันจะสั้นตัดมาครับ
ต้องคิดอะไรใหม่ๆมาป่วนชาวบ้านเขาอยู่เรื่อยๆอะค่ะ
ตอนนี้โรแมนเลนโดนยกฮะ
เกดมั่นใจว่าทุกคนเตรียมตัวกันมาแน่นอน
อีกแล้วครับ โดนยกอีกแล้ว
เพราะว่า
นี่ครับ
ใครมาแรงเราก็อยากตีกลับไปแรงกว่าอย่างที่บอกค่ะเป็นเกมแล้วก็ต้องคอย
เสียงเชียร์ของ AJ Styles นี่กระหึ่มเลยนะฮะ
ตามกันไปว่ามันเป็นยังไงบ้างอะไรเป็นยังไงบ้างเพราะบางอย่างก็
เสียงดัง AJ Styles AJ Styles AJ Styles
เกิดขึ้นแบบสดๆต่อหน้าตา ครั้งนี้ก็จะมากำลังขึ้นค่ะ
นะฮะ
ปีเท่านั้นค่ะ
เดี๋ยวเรามาเจอกัน
ก็
29 ตุลาคมนี้เวลาเดิม
เอาไทเลอร์บลีสมาฮะเป็นคนที่สี่ เอาไทเลอร์บลีสจะไปแล้วฮะ
ตอนนี้นะคะต้อนรับหนุ่มหล่อพระเอกที่แฟนๆคิดถึงกันสุดๆหนุ่มสนยุคนั่นเองค่ะกับผลงานละครเรื่องใหม่ดวงใจพิสุทธิ์ที่กำลังจะลงจอในคืนวันพฤหัสบดีนี้แล้ว
จะไปไหมฮะ น่าจะ อุ้ยตกไปแล้วไม่รอดฮะ ไม่รอดนะไทเลอร์บลีส
หนุ่มสนก็เลยควงนางเอกสายดราม่าแยมมัธิรามารับหน้าที่พิธีกรสีสันบันเทิงกันตามธรรมเนียม
เพิ่งขึ้นมาจาก NXT ได้แป๊บเดียวเอง
งานนี้ต้องขอบอกเลยนะคะว่าไม่ธรรมดาทุ่มสุดแล้วน่ารักสดใสให้แฟนๆได้ติดตามได้เลยค่ะ
นึกว่าจะได้ไปชิงแชมป์ W เอ้ยนึกว่าจะได้แชมป์ WWE ทำไมสนามเล็กจังฮะ รอยัลรัมเบิลมันไม่เล็กขนาดนี้นะฮะสนาม
วัดฝีปากงัดข้อกันอย่างแรงในทีเซอร์ละครดวงใจพิสุทธิ์จนคนดูตะลึง
ใครวะ ใครวะ
สองต้นตอพระนางสนยุคและแยมมัทิราเคมีเดียวกันกระตือรือร้นกับการมาจับคู่ทำหน้าที่พิธีกรสีสันบันเทิงแนะนำละครเพื่อดวงใจพิสุทธิ์อย่างเป็นทางการ
อ๋อ ใครวะใครมาใคร มา แบบนี้อ๋อเคอร์ติสแอ็กเซลครับ
โดยทั้งคู่จัดสกู๊ปเบื้องหลังละครที่ชาติทุกมุมมาให้ดูกันด้วย
อดีตแชมป์ อินเตอร์คอนติเนนทัลนะฮะ
มาเป็นกำลังใจให้กันได้ในรายการของ
ได้มาตอนในศึก Payback ปี 2013
พรุ่งนี้ และเตรียมติดตามละครดวงใจพิสุทธิ์เริ่มตอนแรกวันพฤหัสบดีที่ 15 นี้ทางช่อง 3 และช่อง 33 ค่ะ
ผมยังตื่นเต้นอยู่เลยครับตอนนี้นะฮะเสร็จไปก็โอเคได้อยู่
อือหื อ น่ากลัวนะฮะ
ติดตามด้วยคนเยอะ
เห็นแบบนี้นี่โหดนะฮะ
ครับผมไม่เป็นไรเราดูกัน
เอาไปโคกับเทอร์มาเกิลครับ
ฝากละครดวงใจพิสุทธิ์ด้วยนะคะ on air วันที่
ตบ
15 รับรองว่าสนุกแน่นอนค่ะ
ชก แล้วก็ clothesline จะหนุนเหรอ โดนเอาเข่ากระแทกหน้า
ใกล้จะลาจอแล้วค่ะสำหรับองค์หญิงพริสาและผู้กองพิภพหรือสาวใหม่ดาวิกากับพี่ติ๊กเจษฎาภรณ์ที่ขอควงไปสวีทหวานส่งท้ายไกลกันถึงออสเตรเลีย
เคอร์ติสเอาใครฮะ อุ้ย ต่อยไปครับต่อย
งานนี้ขอบอกเลยว่าจิ้นฟินเวอร์แน่ๆค่ะเพราะพี่ติ๊กของเราจัดฉากให้แฟนๆได้ฟินสมหวังทุกฉากไม่ว่าจะเป็นกอดหอมจ้องตาหวานฉ่ำพี่ติ๊กของเราก็จัดให้หมด
แล้วก็ยกจะทำอะไรฮะจะเหวี่ยงหรือยังไง จะเหวี่ยงหรือยังไง เอา
แต่ในความเป็นจริงฉากนี้องค์หญิงต้องมาง้อ
อุ้ย
ทีเหรอคะเนี่ย
One Man Band ฮีสเลเตอร์ขึ้นมาเมื่อกี้ครับตกไปแล้ว
แค่พี่ติ๊กเล่นหวานเกินหน้าเกินตาขนาดนี้รับรองเลยว่าสาวกเพลิงนรีจิ้นจิกหมอนขาดกระจุยกระต่ายแน่นอนค่ะ
เอ้าใครมาครับเมื่อกี้ อ้าวบูลด็อกมาครับ โดนโจกไป ชกนะ ไม่ใช่จก สนามมันเล็กผิดปกตินะฮะ ผมเห็นแล้วมันแปลกๆไงก็ไม่รู้ clothesline ตกไปแล้วครับ เคอร์ติส แอ็กเซล มาได้แป๊บเดียวเอง คนใหม่ยังไม่ทันมาเลย
ขอฝากฉากอวสานด้วยนะคะก็เป็นฉากที่ทุกคนตั้งใจ
สี่
มากๆที่จะ
สาม
ที่สุดแล้วก็อยากจะให้คนดู
สอง หนึ่ง
มีความสุข
ใครฮะ
ด้วยค่ะก็
โอ้ คริสเจอริโก้ฮะ
TV ครับส่งความสุขให้กับทุกๆคนได้ชมกันครับ
เข้าร่วมแทบจะทุกครั้ง
ของฟรีมีในโลกจริงๆค่ะยืนยันแล้วโดยคุณบุญเนตรยิ้มแจ้งผู้โชคดีจากกิจกรรมสามช่องต้องดูที่ได้รับรถยนต์
แทบจะไม่ได้เลยนะฮะ ผมก็ไม่แน่ใจในข้อมูลนะ
MG 3 รุ่น 1.5G คันที่
เข้า
23 ไปครองแถมยังแจกฟรีอย่างต่อเนื่องโดยสัปดาห์นี้ได้เด็กน้อยวัยใส่กิ้งน้องรถบัส
ร่วมบ่อยมากนะฮะ คริสเจอริโก้
5 คนและน้องมาเรียภัทรดาจากละครดวงใจพิสุทธิ์มาจับรางวัลผู้โชคดีคนที่
มองหน้ากันฮะ อุ้ยคริสเจอริโก้ต่อยครับต่อยชกชกชก
24 งานนี้ต้องร้องโอ้โหดังๆค่ะเพราะแฟนๆช่อง
ชก อุ้ยเอเจมาจามศอก
3 ส่ง SMS เข้ามาร่วมกิจกรรมกันเกือบ
แล้วก็
1 ล้าน S นับว่ามากที่สุดตั้งแต่เริ่ม
Clothesline มั้งฮะ
เลยละค่ะ
เอากระแทกศอกฮะ อุ้ย ถีบฮะ แล้วก็เหวี่ยงเข้า turnbuckle แล้วก็เอาไหล่กระแทกไม่ได้ฮะ โดนเสาเหล็กไปซะ แล้วก็ AJ มาถีบ เตะ เตะ แล้วก็ อุ้ย จามศอกใส่ฮะ แล้วก็เด้งเชือกมา ซุย Superman Punch ฮะ เป็นการกระโดดแล้วต่อยแบบซูเปอร์แมน
พุธพฤหัสหลังข่าว 2 ทุ่ม 20 นาทีนะคะ
อ้าว จะใส่แล้วฮะ จะทำอะไรนะฮะ ก็มีอยู่ท่าเดียว เอายกไม่ขึ้นนะ เอาโดนถ้า Wall of Jericho จะได้หรือไม่
ไปเป็นพรามณี
จะได้หรือไม่ Wall of Jericho
ที่ร้ายแรงยิ่งกว่า
Wall of Jericho จะได้ไหมครับ
จันทรบุระ
สี่
โอ้เราดูละคร
สาม โรแมนเรนมาชกฮะ
เลยดีกว่าค่ะ
เอาคนใหม่มาแล้วฮะ ใครวะ
และเครื่องประดับ
มีอยู่คนเดียวครับเคน
แล้วก็ลาคุณผู้ชมไปก่อน
คนนี้ครับ The Demon Kane เข้าร่วมแทบจะทุกครั้ง
กันยายนนี้ขอเชิญร่วมติดตามชมการถ่ายทอดสดกิจกรรม Superstar Meet and Get Challenge ประมูลของรักซุปตากับรายการเมาส์บันเทิงทาง www.thaitv3.com
ก็ไม่เคยได้เลยครับ เกือบสุดก็ปี 2001 ฮะ เกือบได้แชมป์แล้ว แต่ได้แค่รองแชมป์ หลังๆมาก็ตกรอบเร็วนะเคน
นาทีเป็นต้นไป
เจอกันนะครับ
ถีบเข้าไปฮะ โอ้โห
20 นาฬิกาพอ02 รายงานน้ำท่วมขังที่บริเวณ
เจริโก้มาชกครับ โรแมนอุ้ยโดนปั๊มฮะ
ลดลงแล้วแต่การจราจรยังติดสะสมหลายเส้นทาง
แล้วก็จับ
โดยเฉพาะถนนเพชรบุรี
backbreaker
วิทยุเพลินจิต พระราม 4 และสาทรส่วนจังหวัดขอนแก่นฝนตกต่อเนื่องตลอดทั้งวัน
ชกครับใส่เจริโก้
สั่งเฝ้าระวัง 11 จุดเสี่ยงน้ำท่วมฉับพลัน
เอ้ยแล้วก็เหวี่ยงฮะตกไหมฮะไม่ตกนะไม่มีโอกาสตกอยู่แล้ว
ส่วนน้ำท่วมขัง อุตสาหกรรมปิโตรจังหวัดฉะเชิงเทรากลับเข้าสู่ภาวะปกติแล้ว
แบบนี้ ถีบใส่เอเจสไต แล้วก็ถีบ
รองปลัดกระทรวงยุติธรรมโพสต์เฟซบุ๊กส่วนตัวมอบหมายให้ยุติธรรมจังหวัดนครราชสีมา
เอาเท้าเหยียบนะฮะ เหยียบหัวเอเจสไต
ลงไปดูแลกรณีนักเรียนม.5 ที่ถูกครูปาแก้วกาแฟใส่จนใบหน้าปิดรูปแล้ว
ดีขึ้นเยอะนะฮะ เคนครับ
ขณะที่ครูผู้ก่อเหตุระบุได้ขอเพิ่มค่ารักษาพยาบาลให้เป็น 100,000 บาท
ตอนนี้เป็น Demon เคนหลังจากที่เป็น Corporate เคนมา
แต่หากต้องการถึง 300,000 บาทก็ขอให้เป็นไปตามกระบวนการทางกฎหมาย
AJ สไตล์ จะไปแล้วไหมฮะ อย่างนี้ก็ไม่น่าจะได้
20:10 นาทีรักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจนครบาลระบุ
นะฮะ เอา headbutt ครับ headbutt
คดีทำร้ายร่างกายสาวบัสโฮสเตสเสียชีวิตภายในหอพักได้สอบพยานไปแล้ว
เจริโก้ครับตบใส่โรแมนเรนส์
7 ราย พร้อมจะเรียกเพื่อนชายมาสอบด้วยเตรียมขออนุมัติหมายจับผู้ต้องสงสัยพรุ่งนี้
ชกใส่ เอเจสไตล์ แล้วก็โรแมนเรนส์ชกใส่เจริโก้ โดนทั้งหมดครับ เอาโกดัสมาครับโกดัส
สนับสนุนโดยสบู่เบนเน็ต C&E FWD ประกันชีวิต
นี่ครับโกดัส อดีตแชมป์ tag team
ยาสีฟันเดนทิสเต้ 100% Natural
คู่กับ ดัสซี่โรดน้องชาย ชกใส่เคนครับ เป็นนักมวยปล้ำยุคเก่าทั้งสองคนเลย จะหนุนแล้วทีตบฮะตบหน้าฮะ
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป
แล้วก็ทำอะไรฮะ
สามารถรับชมได้ทุกวัย
อุ้ยบูลด็อกครับ ชกครับ ชก ชก เอเจมาทีฮะ ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวคลิปมันยาว มันอัพนานนะครับ เดี๋ยวครึ่งหลังเนี่ยจะมาต่อให้อีกทีหนึ่งนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ